วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูลักษณะของการออกดอกของ ต้นอะโวคาโด จะสังเกตได้ยังไงว่ามันออกดอก นะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือ การนับอายุ หลังจากที่เราปลูกลงดินไปแล้ว อะโวคาโดส่วนมากแล้วจะออกดอกในปีที่2นะครับ ในปีที่2ย่างเข้าปีที่3ก็คืออายุ2ปี6เดือนเป็นส่วนใหญ่สำหรับต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ การออกดอกของมันนั้นแตกต่างจากต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือมันจะออกตรงปลายกิ่ง นะครับ พอปลายกิ่งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีดอกออกมาสะพรั่งอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูตามลำดับของมันนะครับว่าออกอย่างไรมันก็จะออกตรงปลายเสร็จแล้วก็บริเวณที่ตามซอกใบ เล็กๆนะครับตามข้อซอกใบเหล่านี้มันก็จะมีตุ่มเกิดขึ้นนะครับ ตุ่มเกิดขึ้นเหล่านี้มันก็จะมีลักษณะกลมๆนะครับมีลักษณะกลมๆ เสร็จแล้วมันก็จะไล่ตามมาตามข้อต่อต่างๆแล้วก็จะเบ่งบานให้เราดูนะครับ บางพวกก็แหลมบางพวกก็กลมแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตได้อย่างไร ว่ามันจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ อายุนะครับต้องได้อย่างต่ำ2ปี6เดือนหรือบางคนอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าหากว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดี อันที่สองที่เราจะต้องทราบและก็เรียนรู้ร่วมกันนั่นก็คือหากว่าอุณหภูมิต่ำกว่า20องศาเมื่อไหร่ นะครับมันก็จะออกดอก นะครับมันก็จะมีการ ชูช่อนะครับช่อของมันก็จะเป็นลักษณะที่ อวบ ใหญ่ และก็ยาวแหลมขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับตรงซอกใบก็จะเป็นลักษณะเป็น ตุ่มตาที่นูนขึ้นมานะครับ ไล่จากบนลงล่าง นะครับอะโวคาโดแล้วแปลกกว่าทุเรียนนั่นก็คือ ไม่ว่างดน้ำหรือไม่งดน้ำ ถึงเวลามันก็ออกดอก ขอให้อุณหภูมิใกล้เคียงหรือต่ำกว่า 20 องศามันก็ออกดอกทันทีนะครับ ทีนี้การออกดอกของมันนั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะของสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็ออกเร็วบางสายพันธุ์ก็ออกช้าตอนนี้ก็เริ่มออกทยอยออกแล้วจะทยอยออกไปจนถึงเดือนเมษายนนั่นนะครับท่านผู้ชม นะครับหลังจากที่อุณหภูมิต่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกระทบหนาวเรียบร้อยแล้วพออุณหภูมิอุ่นขึ้นมันก็จะทยอยออกดอกกันตามลักษณะนี้หลังจากที่เรา บำรุงต้นเจริญเติบโตเรียบร้อยแล้วมันก็ออกตามเวลาของมันนั่นเองไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยพิเศษอะไรที่จะต้องเร่งต้นเร่งดอกให้เปลืองเงินเปลืองทองหรือทำให้ดินของเรานั้นมีฟอสฟอรัสเกินนะครับไม่จำเป็นต้องใส่8 24 24แต่ประการใดเราก็ใส่ปุ๋ยไปตามปกตินะครับ การมีดอกหญ้าเยอะๆนี้จะช่วยดึงแมลงเข้ามา การที่แมลงเข้ามาในสวนเรามากเยอะๆเหล่านี้มันก็จะมาช่วยผสมเกสรให้กับ ต้นอะโวคาโดของเรานั่นเองพอต้นอะโวคาโดของเราออกดอกบานสะพรั่งเหล่านี้แล้วมันก็จะดึงดูดแมลงให้มาผสมพันธุ์ก็จะทำให้ ดอกเหล่านี้ได้รับการผสมนะครับเกสรตัวผู้ตกลงบนยอด เกสรตัวเมียก็จะได้ผลออกมาเยอะแยะมากมายนะครับมันก็เป็นไปตามกลไกธรรมชาติของดอกไม้ลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านผู้ชม ดูสวนผมแล้วอาจจะรกๆนะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจให้มันรกนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกดอกนะครับพอออกดอกแล้วดึงแมลงเข้ามานั่นเองประการที่2ก็คือเพื่อควบคุมความชื้นครับท่านผู้ชมขณะนี้ที่เราคุมความชื้นโดยการใช้หญ้าเหล่านี้ก็จะทำให้ความชื้น อยู่ตรง 58% นะครับก็จะทำให้ความชื้นนั้นพอเหมาะพอดี กับการ ที่มันจะออกดอก นะครับหรือแตกใบองใบอ่อนนะครับแตกยอดอ่อนก็ดีนะครับก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ใช้หญ้าควบคุมความชื้นนั่นเอง นะครับ ทีนี้หลังจากที่ดอกเหล่านี้มันยื่นยาวสักระยะหนึ่งนั้น ขณะที่มันออกดอกนั้นเรารดน้ำไหมผมก็รดตามปกติครับท่านผู้ชมเพราะว่าในสวนนั้น ผมก็ปลูกทุเรียน นะครับปลูกอะโวคาโดไปด้วยกันเวลาเปิดระบบน้ำก็เปิดทั้งสองเปิดไปทั้งหมดก็ให้น้ำทั้งหมดนั่นเองเพราะฉะนั้นการ งดน้ำหรือรดน้ำไม่มีผลใดๆต่อการออกดอกออกช่อของมันนะครับไม่ทำให้ดอกนั้นแปลสภาพเปลี่ยนไปเป็นใบแต่ประการใด มันก็ยังออกดอก เป็นไปตามปกติของมันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ออกดอกเยอะๆอย่างนี้ทำอย่างไร นะครับ สำหรับใครที่ปลูกอะโวคาโดหลังจากที่ออกพรรษาแล้วท่านก็จะต้องมีการบำรุงใหญ่นะครับโดยการ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยเคมีรอบๆต้นแล้วก็ใส่น้ำไป จากนั้นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะต้องทำนะครับนั่นก็คือจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับกิ่งเล็กๆเหล่านี้จะต้องถูกตัดออกไปนะครับเพื่อ ให้ได้อัตราส่วนของ C ต่อ N นะครับ กิ่งเล็กๆเหล่านี้ มันไม่สามารถที่จะรองรับผลได้ จะทำให้ปริมาณไนโตรเจนนั้นสูงกว่านะครับ สูงกว่าคาร์บอนนะครับ เราก็ตัดกิ่งเล็กๆออกไป เพียงแค่นี้แหละครับ ก็จะทำให้ อะโวคาโดของเรานั้น ออกดอกดก และก็จะได้ผลดก นะครับ การออกดอกของมันนั้นออกตรงปลายกิ่ง นะครับ ไม่ได้ออกตรงบริเวณท้องกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องตัด แต่งกิ่งเพื่อให้มันแตกกิ่งเยอะๆ พอแตกกิ่งเยอะๆผลก็จะเยอะตามพอแตกกิ่งเยอะๆดอกก็จะเยอะผลก็จะเยอะตาม นะครับซึ่งเราก็จะต้องเรียนรู้ว่ามันแตกต่างจากทุเรียนลักษณะอย่างนี้ นะครับขณะที่มันออกดอกนี้เราจำเป็นต้องพ่น สารเคมี เพลี้ยไฟไรแดงหรือเชื้อราอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นการคัดเลือกตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าดอกมันออกเยอะมันได้รับการผสมพันธุ์เยอะ นะครับมันก็จะต้องเลี้ยงลูกบ้างสลัดลูกบ้างนะครับเพื่อความอยู่รอดของมันเราจะไปทำการ กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงหลังจากที่ มันติดผลแล้วขนาดเท่านิ้วก้อยนะครับเราก็จะใช้ น้ำยาจากยาสูบยาเส้นอะไรพวกนี้ละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นลงไปเพื่อ กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะครับหรือแค่ใช้น้ำหมักก็อยู่แล้วนะครับก็จะทำให้ ต้นอะโวคาโดของเรา ติดดอกออกผลดกๆอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากที่อะโวคาโด ออกดอกแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็จะเจริญเติบโตไปเป็นช่อลักษณะนี้แตกกิ่งแตกก้านเสร็จแล้วมันก็จะมีการสลัดใบ นะครับหากว่าพบว่ามันมีการสลัดใบท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันเป็นอาการตามปกติเสร็จแล้ว ในบางส่วนมันก็จะมีใบอ่อนหรือยอดอ่อนเกิดขึ้นก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับและก็ไม่ต้องทำอะไร นะครับจนกว่าดอกจะบาน นะครับ การเจริญเติบโตหรือการออกดอกของมันนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นต้นโตเสมอไปแล้วออกดอกนะครับ ต้นนี้ปลูกได้2 ปีครึ่งเช่นเดียวกันแต่ต้นเล็กมากก็ยังสามารถออกดอกให้ลูกให้ผลได้ตามปกตินะครับ จากนั้นดอกเหล่านี้มันก็จะเริ่มบานการบานของบานนั้นบานไม่พร้อมกันมันจะทยอยบานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ผลหลายๆรุ่นนะครับในต้นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันออกยอดอ่อนยอดใหม่เหล่านี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่าพอมันสลัดใบเรียบร้อยแล้ว ใบใหม่มันก็แทนออกมาตามปกติ เพื่อที่จะสร้างอาหารเลี้ยงผลอ่อนของมันต่อไป นะครับ ช่วงนี้เราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรตามปกติทุกอย่างทุกประการ นะครับ ไม่ต้องมีอะไรเป็นพิเศษ นะครับ เพราะฉะนั้นการออกดอกของมันนั้น ก็ตอบคำถามครบแล้วนะครับว่ามีลักษณะอย่างไร นะครับ ออกตรงไหน บำรุงอะไรไหม มีการงดน้ำอะไรหรือเปล่า มีการใส่ปุ๋ยอะไรอย่างไร มีการใช้ยาเพื่อกำจัด แมลงอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ตอบครบหมดแล้ว จนถึงวันเวลาที่ใกล้ดอกจะบาน รวมทั้งเทคนิคที่จะทำให้อะโวคาโดของเราติดผลเยอะๆ นั่นก็คือ การมีดอกหญ้าเพื่อล่อแมลงนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าดอกเหล่านี้ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ ผลมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น การรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการให้มีดอกหญ้าขึ้นเยอะๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นตัวการันตีหรือยืนยันว่าดอกของเราได้รับการผสมพันธุ์ มากขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสได้รับการผสมพันธุ์มากขึ้น โอกาสติดผลก็มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงข้ามกับการที่ออกดอกแต่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ โอกาสที่จะผลเกิดขึ้นมันก็มีน้อยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นดอกหญ้า ซึ่งเกิดจาก สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ก็ต้องรักษาเอาไว้นะครับ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผลผลิตของเรามากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีรายจ่ายที่จะต้องใช้สารเคมีหรือใช้ฮอร์โมนอะไรแต่ประการใด นะครับ แล้วผมก็จะทยอยลงเกี่ยวกับอะโวคาโด นะครับ ผลไม้แห่งสุขภาพเหล่านี้ให้ผู้ชมติดตามนะครับ